ปุ๊กมาดูได้ไหมไปดูให้หน่อย
ก็เบิ่งได้อยู่หั่นล่ะ
เอาเข้าไปดูก่อนเผื่อมันเป็นสัตว์อะไร
ตั้งค่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
ได้ไหม สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูหรือยังคะ ลองเข้าไปดูให้หน่อยว่ามันดูได้ไหม แชร์ก่อนเหรอ
ก็ไม่ดูหรอกไม่ดู
แชร์ไปให้แล้ว สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
อืม
เออดูได้ใช่ไหม ได้ยินไหมเวลาพูด เออโอเค ลูกนอนหลับแล้วนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้า แต่งหน้าแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า หลังคลอดต้องเจออะไรบ้างนะคะ หลังคลอดคือ สิ่งที่เอ็มเจอในช่วงหลังคลอดคือ ต้องได้ไปขูดมดลูกอีกรอบ เพราะว่าหมอเอารกออกไม่หมด คือมันมีรกค้างอยู่ข้างใน เอ้ยเพชรมาดู <laughs> เอาต้องเอารกออกนะคะ เพราะว่ามีรกค้างอยู่ข้างใน อาการที่พบคือ หลังจากคลอดลูกมาแล้วเนี่ย เดือนกว่า คลอดวันที่20 ตุลาเนาะ แล้วทีนี้เดือนกว่า ก็มีเลือดสีแดงออกมานะคะ เสียงค่อยมาก
เลือดก็ต้องสีแดงต้องเลือดสี
ไม่เลือดสีแดงสดไง ต้องขยับเข้าไปใกล้เพราะว่าพูดเสียงดังไม่ได้ลูกจะตื่น ได้ยินไหมคะ เสียงดังขึ้นหรือยัง แล้วทีนี้ก็กุ๊กเข้าไปดูให้หน่อยว่ามีเสียงดังขึ้นหรือยัง
มันได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่นะ
ได้ยินอยู่
ซื้อไหม <laughs> พี่บอกให้ซื้อใหม่ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราต่อคือมีเลือดสีแดงสดออกมาหลังจากที่มันมีน้ำคาวปลาออกมา คือมันเป็นเลือดสีคล้ำๆเนาะ เลือดสีคล้ำๆแล้ว แล้วก็มีเลือดแดงสดออกมา แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นประจำเดือน แล้วก็ทักไปถามเพื่อน ทักไปถามเพื่อนต่างๆ ว่ามันเป็นประจำเดือน แล้วทีนี้ สุดท้ายเราก็ปล่อยระยะเวลาไปเพราะว่าหมอจะนัดไปตรวจ ปากมดลูกวันที่10เลือดออกวันที่2นะเราก็รอจนถึงวันที่10ฉันใช้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนค่ะ นี่ อย่าชวนคุยนะ <laughs> คุณว่างเหรอ แล้วทีนี้ก็รอจนถึงวันที่10พอวันที่10ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่า มันเป็นวันหยุดวันนักขัตฤกษ์ วันที่10ตุลาวันที่10ธันวาวะ10พฤศจิกา10เดือนไหนวะ อันนั้นแหละมันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วทีนี้ หลังจากที่ ไปหาหมอแล้วเราก็กลับเราก็ไปที่สกลเดินทางไปที่สกลไปที่บ้านแฟน ไปอยู่ที่นั่นไป ทำงานส่งอาจารย์ด้วย แล้วทีนี้ก็ยังมีเลือดไหลออกมาอยู่ แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียมาก ช่วงเย็นมาก็แบบหลังจากที่ดูแลลูกอะไรต่างๆเสร็จ อยู่จังหวัดสกลค่ะสกลนครค่ะสวัสดีค่ะ หลังจากที่
ไปถามมึง
คุณจิรวัฒน์ แล้วทีนี้หลังจากที่มีเลือดออกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ยังมีเลือดออกมาอยู่เรื่อยๆเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาล พอไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาล เราก็อาบน้ำแต่งตัวไปปกติแล้วก็คุณพยาบาลหน้าห้องบอกว่า คุณเป็นมีอะไรคะมีอาการยังไงมาหาหมอ แล้วทีนี้เราก็บอกว่า เนี่ยหนูมีเลือดออกมาเหมือนประจำเดือนเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่น้ำคาวปลานะคะเพราะว่าน้ำคาวปลามันก็มาตลอด เป็นสีดำคล้ำแล้วมันก็หยุดเป็นสีแดงไปตั้งแต่วันที่2แล้ววันนี้ก็10กว่าวันแล้ว แล้วพยาบาลหน้าห้องก็บอกว่า สกลนครหนาวค่ะ แล้วเราก็บอกว่า คุณพยาบาลหน้าห้องบอกว่าเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกันเขาก็คลอดลูกก็มีเป็นอาการปกติเลยไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย แล้วเราก็ ใจชื้นขึ้นมาแล้วคงไม่เป็นไรตามที่พยาบาลบอกมั้ง ด้วยความที่เรา ฝากลูกไว้กับแม่นั่นแหละอยู่ที่บ้านให้อยู่ที่บ้านสามีเราก็เลยโอเคจะนานไหมคะคุณหมอคิวเหลือนานไหม เขาก็เลยบอกว่า คิวเหลือ นานนะ จะรอไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกหมอพยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรเราก็เชื่อพยาบาลแหละแล้วก็ เราก็เชื่อพยาบาลนะคะแล้วทีนี้ก็ กลับมาที่บ้านแล้วก็บอกแม่กับบอกแฟนว่าไม่เป็นไรพยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรเขาก็เป็นเหมือนกัน แล้วสุดท้ายแล้วเราก็มาอยู่ที่บ้านพักฟื้นอีก ช่วงเย็นมา ก็ยังมีเลือดไหลออกมาอยู่แล้วมีอาการอ่อนเพลีย แบบจะเป็นลมไม่ได้ก็เลย นอนดูก่อน เพราะช่วงนอนก็แบบดูหายใจ เหือดหอบมาก และทีนี้ ก็เลยเหนื่อยหอบอะค่ะ เหนื่อยแบบเพลียเลยจะเป็นลม แต่ก็นอนหลับไปตื่นขึ้นมาอีก เราก็ทำอะไรตามปกติมาส่งงานอาจารย์อะไรต่างๆได้ตามปกติ แล้วทีนี้ เราก็ ตอนกลางคืนมาแล้วช่วงเย็นๆเรารู้สึกไม่ไหวเลยเราร้องไห้มา3 วันนะ มันรู้สึกแบบฮอร์โมนสวิงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเราก็หลังคลอดด้วย แล้วเราก็ร้องไห้เราก็บอกว่าโอเคแม่เราจะไปหาหมอ เราก็เลยไปหาหมอคลินิก อยู่ที่สกล ไปหาหมอคลินิกอยู่ที่สกลแล้วปุ๊บ หมอก็ ตรวจเช็คดู
อีพูดไม่ใช่
เราก็อยากจะไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะแต่ว่าเราก็กลัวแบบพยาบาลบอกว่า
เอามาเบิ่งอันนี้ให้แม่ล่ะ
ไม่เป็นไรอีกแล้วไม่เป็น
ลืมให้เบิ่ง
เราก็แบบกลัวว่า
เปิดวิดีโอให้เบิ่งแน่
คุณพยาบาลจะบอกว่า ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
เปิดว่าเป็นไหม
แล้วทีนี้
บุกเป่าไหม ตั้งว่า เปิดวิดีโอ มันว่ามันเป็นวิดีโอเฮ็ดบ่เป็น
โอ๊ยเนาะ <laughs> แล้วทีนี้เราก็ไปหาหมอที่คลินิกคลินิกก็ตรวจแล้วก็บอกว่า เขาก็อัลตราซาวด์ดูท้องเราจับดูท้องเราถามอาการต่างๆแล้วเราเช็คดูเขาบอกว่า หมอคิดว่าน่าจะมีรกค้างนะคะเฮ้ยแล้วก็แบบ มีรกค้างยังไงคะคุณหมอเราบอกเงี้ย ตอนผ่าคลอดน่าจะเอาออกไม่หมดคุณหมอบอกอย่างนี้นะคุณหมอที่คลินิกนะคะ คุณหมอที่คลินิก เราก็เลยบอกว่า อ้าวแล้วหนูต้องทำยังไงคะ แล้วหนูต้องทำยังไงคะ จะต้องไปห้องผ่าตัดค่ะแล้วก็จะต้อง ดูดออก ถ้าดูดออกไม่ได้ก็คือต้องขูดมดลูกออกก็ต้องดมยาสลบหรือว่าก็ต้อง ใช้ยาสลบค่ะแกก็อธิบายให้ฟังก็เลยบอก แล้วมันจะอันตรายไหมคะถ้าเกิดว่า เราไม่แบบ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่เอาออกอะไรเงี้ยหรือว่าทิ้งไว้นานๆมันจะอันตรายไหมเขาก็บอกคุณหมอก็บอกว่าอันตรายนะคะมันก็จะเน่าเน่าแล้วก็มันก็สามารถ เน่าอยู่ข้างในแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมดลูกก็จะมีปัญหาอะไรคุณหมอก็พูดไปให้เราฟังแล้วก็โอ้ตกใจค่อนข้างตกใจแต่ก็ วันนั้นก็จ่ายไป1,300เขาไปปรึกษาคุณหมอ
เปิดให้เบิ่งได้อีก
แต่เราก็ รู้สึกสบายใจขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเราได้รู้ว่า เราเป็นอะไรเพราะว่าหลังจากหลายๆวันที่มันมีอาการคือ เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เราหาคำตอบว่าเราเป็นอะไร หรือว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเรารู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ย แล้วคุณหมอก็บอกว่าให้คุณหมอรักษาต่อไหมคะ หรือว่าจะ รักษาที่ไหนเราก็เลยบอกว่าหนูอยู่สว่างค่ะบ้านหนูอยู่สว่างเดี๋ยวหนูจะกลับมารักษาที่สว่างเพราะว่าอันนี้หนูเข้ามาเรียนเฉยๆมาเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาส่งงานอาจารย์เราบอกเนี่ย คุณหมอก็เลยโอเคให้กลับบ้านแล้วก็ให้ยามา หลังจากนั้นเราก็มาทักหาคุณหมอที่ดูแลเราที่ผ่าตัดเราทางเพจ เราก็ทักหาคุณหมอแล้วก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอเราบอกว่า โอเคถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาหาคุณหมอได้ เข้ามาหาคุณหมอได้แล้วคุณหมอก็จะตรวจเช็คให้อีกทีแล้วก็จะ ว่ามันเป็นอะไร พอเราเข้ามาที่ สว่าง
ค่ะมันก็หิวนอนเป็นแต่
พอเราเข้ามาที่สว่างใช่ไหม เรากลับมาถึงสว่างแล้วก็มาหาคุณหมอแล้วก็คุณหมอ
ค่ะ
เช้าวันต่อมา
มันก็ตั้งเป็นแต่หิวนอนแค่
เช้าวันต่อมานะ
ประโยชน์
เราก็ไป หาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ตรวจเช็คดูโอเค คุณหมอก็บอกว่า มีรกค้างอยู่ในมดลูกของเราจริงๆมีรกค้างอยู่ในมดลูกของเราแล้ว คุณหมอบอกว่าบ่ายสองอันนี้สามารถ ดูดออกหรือขูดออกได้เลย พร้อมไหมเราก็บอกว่าโอเคพร้อมค่ะ แล้วฟิลที่แบบอยู่ในห้องผ่าตัดนะ เราก็มาที่โรงพยาบาลแล้วก็มาดำเนินการอะไร ต่อออกมาตั้งแต่เช้าๆ8 โมงเนี่ยค่ะ ดำเนินการอะไรต่ออยู่ที่โรงพยาบาลก็ตามคิวตามอะไรหมอก็เรียก และทีนี้ก็ พอถึงเวลาบ่ายสอง เราก็ขอนอนห้องพิเศษก่อนขอนอนห้องพิเศษแล้วก็ ให้สามีกลับไปรับลูก กลับไปรับลูกมา กลับไปรับลูกกับแม่ของเรามาเพื่อที่จะมาอยู่รอที่ห้องพิเศษรอเรา ระหว่างที่เราเข้าห้องผ่าตัดทำการขูดมดลูก แล้วจากนั้นเราก็ บ่ายสอง กว่าๆก็มี คุณหมอมา รับเราไป เพื่อที่จะทำการ ขูดมดลูกมารับไปที่ห้องผ่าตัด ฟิลที่ไปก็คือเหมือนไปผ่าคลอดเลย เหมือนไปผ่าคลอดก็เอาไปในเตียง เตียงเปก็มารับเราแล้วก็ เข้าห้องไป หนาวมากในห้องผ่าตัด เราไปในห้องผ่าตัด น่าจะเป็นห้องเดียวกันกับที่เราคลอดหรือเปล่า แต่น่าจะคนละห้องแต่ว่า feel เดียวกันสีเหมือนกันอาจจะมีหลายห้องในโรงพยาบาลนะ แล้วเราก็ เข้าไปนอนรอคุณหมอ ก็มีคุณพยาบาลหลายคนมาก เข้ามาดูแลมาถามอาการมา คุยก่อนว่าเออจะทำอะไรคุณหมอให้มาทำอะไรคะ เราก็เลยว่า มาขูดมดลูกค่ะเพราะว่าเรามีรกค้าง เขาถามคลอดวันไหนคลอดที่ไหนอะไรยังไงเราก็บอกว่าคลอดที่นี่แหละค่ะ แล้วเราก็กลัวเราก็ถามคุณหมอว่า เคยมีเคสแบบนี้ไหมคะคุณหมอคุณหมอก็เลยว่าก็มีบ้างค่ะ แล้วทีนี้ เขาก็เอาเรานอนลง เราก็นอนอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็เปลี่ยนมาเปลหนึ่ง แล้วเราก็มองไปที่เหมือนในทีวีเลย มันก็จะมีที่ฉายแสงฉายไฟของคุณหมอ แล้วก็เราก็กางแขนออกอย่างนี้แล้วก็ เอาเขาก็เอาขาเราขึ้นไป เหมือนตรวจมดลูกเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ ขาอะไรของโรงพยาบาลนี่แหละเตรียมพร้อมรอคุณหมอแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วจากนั้นก็
พ่อคนโทรพ่อคนนี้มันเป็นอะไร
กางมือเราอย่างนี้หนาวมากแล้วก็มีคุณหมอ
เรียกผู้ชายคนที่เป็นกะเทย คนนั้นน่ะ
อะไรแล้วก็มีคุณหมออีกคนนึง
พ่อมันจะฟัง
เขาเป็นใคร
ผู้ชายคนที่เป็นกะเทยแหมบ่แม่นน้องไอเดีย ยังไม่เป็นเกมด้วย
<laughs> แล้วทีนี้ เขาก็ คุณหมอก็บอกว่าหนาวไหมเราก็บอกหนาวมากเลยค่ะมันหนาวจริงมันหนาวเข้าไปถึงในกระดูกของเราเลยในห้องผ่าตัดมันยิ่งหนาวแล้วทีนี้ คุณหมอก็เลยเอาที่เพิ่มความอุ่นมันเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะ
ถามว่าคนอยู่จักคน คนอยู่จักคน
ยังไม่ถึงช่วงนั้นค่ะ
คุณหมอจักคน
สี่คนดู แล้วทีนี้ก็ แล้วทีนี้ก็ เอาเครื่อง ที่มันจะเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะแต่มันปล่อยลมร้อนมาให้เราอุ่นได้คุณหมอก็ผู้ชายระหว่างที่รอคุณหมอที่จริงนะคุณพยาบาลแกก็แบบ หรือว่าคุณหมอนั่นแหละแล้วก็เรียกรวมๆเลย แกก็ดูแลดีแกก็เอออุ่นไหมแกก็เอาความอุ่นมาให้แล้วทีนี้ จากนั้นคุณหมอก็เข้ามา
ทำไม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะฉีดยาสลบผ่านทางน้ำเกลือนะคะเขาบอกเงี้ย
เออ เข้าไป เข้าไปเฟซ
เราก็ใส่น้ำเกลืออยู่ แล้วก็จะให้
พิมพ์คำว่าวาสนา
ออกซิเจน แต่แกก็อธิบายต่างๆให้กับเรา
เข้าไปเฟซพิมพ์คำว่าวาสนา
ฟัง จากนั้นเวลาที่เขาฉีดยาสลบหรือยาแก้ปวดด้วยแหละคิดว่าเพราะว่าตอนฉีดเข้าไปใน
หือ เข้าไปเฟซพิมพ์คำว่าวาสนา
น้ำเกลือมันปวดนะรู้สึกว่ามันปวดจืดเข้าไปในเส้นเลือดของเราเลยนะ
พิมพ์คำว่าวาสนา
ปวดเราก็เลยว่าโอ้ปวดค่ะคุณหมอเราบอกเงี้ย
ไปเฟซคนค้นหานะ
แล้วจากนั้นเราก็
เฟซ ค้นหา
คุณหมอที่จะผ่าให้เราแกก็เข้ามา สักหน่อยแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
เข้าไปในเฟซ
หลับไป
มันจะมีตรงค้นหาอยู่เทิงหัว
หลับไปเลย เขาบอกว่าเขาใส่50
มันจะมีตรงค้นหาอยู่เทิงหัวนั่นน่ะ
มิลเหรอ ยาสลบ แล้วจากนั้น
ในเฟซนั่นล่ะมันจะมีตรงค้นหาอยู่เทิงหัวอยู่
แล้วก็ ก่อนที่เราจะฟื้นมั้งเรามี feel เหมือนเรา
อยู่ซื่อๆแต่ว่าเว้ากันเนาะ
ตายไปแล้วอะ เรามี feel แบบนั้นเลย
หมดเรื่องเด้อหมดแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่ามันมี feel แบบ
ลบอันนี้
ไหนที่เรียกว่าตายไปแล้ว คือมันไม่รู้สึกตัวแล้วก็รู้สึกแบบได้ยินเสียงซ้ำๆซ้ำๆของหมอกับพยาบาลคุยกัน ซ้ำอยู่นั่นประมาณ 2-3 รอบ คุยแบบเดิม แล้วทีนี้ กิฟฟารีนนะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นดีอยู่นะ แล้วจากนั้น คุณหมอก็เรียกซ้ำๆซ้ำๆคือเรา เขาก็ ย้ายเรามาข้างนอกมั้ง ออกมาอยู่ห้องพักฟื้น เราไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้ว แต่พอเราจะฟื้นเราก็ลืมตาขึ้นมาเหมือน ในทีวีเลย เราลืมตาขึ้นมา ปุ๊บ เราก็เห็นไฟ แล้วเราก็หลับขึ้นไปอีก หลับไปอีกนะ หลับไปอีกพักหนึ่ง เราลืมตา เราหูเราเนี่ยได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด แล้วก็มีเสียงออกซิเจนที่แบบ มีแค่นั้น แล้วก็มีคุณหมอคุยกันอยู่ตรงนู้น ประมาณ กี่คนไม่รู้ เราได้ยินเสียงคุณหมอ แล้วเราก็ พยายามที่จะลืมตา แล้วก็คิดว่า โอ้ เราไม่ตายแหละ เราไม่ตายแล้วนี่หว่า เราพยายามตั้งสติขึ้นมา แล้วเราก็มีอาการอยากอ้วกอะ เราก็เลยบอกคุณหมอ พยายามกระดุกกระดิก แล้วหมอก็เลยว่า คนไข้ เราได้ยินเสียงคนไข้คะ คนไข้คะ เสร็จแล้วนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ได้ยินแค่เสียง เราก็พยายามดึงสติพยายามที่สุด แต่ความรู้สึกของเราคือมันแบบทรมานกว่าตอนผ่าคลอดอีก ไอ้ขูดมดลูกเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการฉีดยาสลบเข้าไป พอรู้สึกตัวเราก็บอกอ้วก หมอก็หาถุงพลาสติกมาให้เราอ้วกก็ดูแลไป แล้วเราก็ถาม หนูอยู่ที่ไหนคะ พยายามถามคุณหมอ ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ อ๋อ อยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ อยู่ห้องพักฟื้นค่ะ หมอบอกอย่างนี้นะ แล้วเขาก็วอไปบอกให้ ห้องที่เราพักอะมารับเรา ตึกที่เราจะพักมารับเรา สงสัยว่าเราฟื้นแล้วแหละ ให้รับเราไปพักฟื้นที่ห้อง เราก็ถาม นานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเราถาม ก็คือประมาณ4 โมง เราเข้าไปตั้งแต่บ่าย 2เนาะ ตอนนั้นก็4 โมง ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณ2 ชั่วโมง <laughs> เรื่องที่ว่าคุณเป็นโรคพญานาคจริงไหมครับ อย่าแกล้งสิคะ
ผู้ใด
คุณเพส SS เนี่ยค่ะ แล้ว พอเราไปห้องพักฟื้นเราก็อยากอ้วก สามีเราก็นั่งเฝ้าเราอยู่หน้าห้องพยาบาล เอ้ยหน้าห้องผ่าตัดนั่นแหละ2 ชั่วโมง คือตอนแรกอะเราถามหมอพยาบาลเขาบอกว่าประมาณ5-10 นาทีเราก็เข้าใจว่า5-10 นาทีก็ออกมาได้แล้ว แต่ที่จริงแล้วกระบวนการขูดมดลูกของเราอะมัน5-10 นาที กุ๊กสายช่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมิว แล้วทีนี้พอเราแบบสามีเรานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องผ่าตัดเนาะพอเสร็จแล้วเราก็มาอยู่ข้างล่างเราก็อยากอ้วกแต่อาการมันก็แบบยังมึนๆยังเวียนหัว สวัสดีครับชาวบ้าน กุ๊กสายช่างเธอเหรอ กุ๊กใครเรียก แล้วทีนี้หลังจากที่เราออกมาจากห้องผ่าตัด
ยังอยู่นอนเนี่ย
เป็นด้วย
ลูกเราก็ พักฟื้นอยู่แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าแม่บอกว่าลูกอยากกินนมแล้ว เราถามคุณหมอก่อนนะคุณพยาบาลคุณหมอคะหนูสามารถให้นมลูกได้ไหมอะไรเงี้ยพอเรารู้สึกตัวเนาะ เบลอๆอยู่นั่นแหละ เราก็หายใจลำบากเหนื่อยหอบอยู่เพราะว่ามันยังมึนๆเกี่ยวกับยาสลบอยู่ เราก็ให้นมลูกไป แล้วเราก็พักฟื้นใช้เวลาพักฟื้น1 คืนแหละ ก็ยังมีเลือดไหลออกมาอยู่นะคะ
นี่แหละ
มันมีเลือดไหลออกมา
ต้องไปกดเองแล้วนี่จะเป็นปัญหาอย่าง
ค่อนข้างที่จะเปื้อนเตียงของเราอยู่
อืม
มันจะเป็นปัญหาของ
เพราะว่ามันขูดมดลูกออกมาใหม่ๆเนาะ แล้วทีนี้
ใช่
พอผ่านไป1 คืนเช้าวันต่อมาเลือดก็น้อยลงแหละแล้วคุณหมอที่ดูแลเราเขาก็มาเข้ามาหาเราแล้วเราก็บอกว่า
เลี้ยงลูกคนกับบ่เบิ่งสมบัติผู้ชาย
เออ
คุณหมอคะ
เที่ยว
ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะประมาณนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นเดียว
อืม
เขียนโรงเรียนเดียว
แล้วทีนี้
เรื่อง
แต่ข้อหนึ่งมันไปเขียนโรงเรียน
โอ้ ประกันมันเห็นว่าเวอร์อันตัวนึง
แล้วคนที่เด็กไม่ทำไปเขียนโรงเรียน
เราก็คุณหมอก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วไม่มีอะไรแล้วมดลูกมันเกาะแน่นค่ะมันเกาะแน่นมากเลยไม่รู้เพราะอะไร เราก็ไม่ได้ซักไซ้คุณหมอว่าทำไมคุณหมอถึงเอาออกไม่หมดหน้าอะไรเงี้ย เราก็ไม่กล้า แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าโอเคมันฝังลึกแล้วก็เข้าใจได้แต่ก็ดีนะคะคุณหมอก็มาดูแลเรา จนหาย แล้วทีนี้ เราก็ได้ออกมาพักฟื้นจากโรงพยาบาล ก็ทำเรื่องออกมาแล้วก็ อาการเจ็บก็ มันยังมียาแก้ปวดอยู่ที่ฉีดเข้ามา แล้วก็ฤทธิ์ยาก็ยังไม่มี แต่ว่าพอ 2-3 วันวันที่3เรามีอาการปวดมดลูกอีกครั้งหนึ่ง ปวด เราก็กินยาแก้ปวดไปก็ทัก วันต่อมาก็เลยทักเพจไปถามคุณหมอว่าคุณหมอคะทักไปถามทางเพจว่าเป็นอะไรไหมคุณหมอว่า มันสามารถปวดได้แต่ถ้ามีเลือดออกมาค่อยมาหาคุณหมออีกนะอะไร อยากเล่าให้ฟังว่าขูดมดลูกทรมานกว่าการไปผ่าคลอดอีก แต่ว่า ความเจ็บของการผ่าคลอดก็เจ็บนานกว่า ขูดมดลูกก็เจ็บไม่นาน แต่ว่าก็แบบทรมานในเรื่องของการ รับยาสลบมานั่นแหละ แล้วก็เบลอแล้วก็แบบ มีฟีลแบบ ทรมานอะ รู้สึกว่าทรมานกว่า ตอนนี้เป็นแป้งพับของกิฟฟารีนนะคะ ดีมากเลยนะ มันใช้แล้วมันเข้าหน้าแล้วก็ ติดทนนาน ลูกหลับอยู่ ก็เลยไลฟ์ได้นาน อันนี้ก็จบไปนะคะเกี่ยวกับ แต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ เล่าความรู้สึกไปด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้พอแค่นี้ก่อน EP ต่อไปเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอื่นไปด้วย